สวัสดีครับ วันนี้นักล่าป่าละเมาะพามาชมนก หลิ่วตันสองพยางค์นะครับ แข้งแตกนะครับผม แข้งเป็นแข้งไก่นะครับ เดี๋ยว นี่นะครับ แข้งแตกตลอด ทั้งสองข้างนะครับ เหมือนจระเข้ขบฟัน เป็นนกตำรานะครับ ลักษณะก็ดีนะครับผม
แข้งใหญ่จริงเนาะ
แข้งใหญ่ แข้งใหญ่ แข้งแตก เกล็ดแตก นี่นะครับนำมาเพื่อความรู้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม